คุณเคยสงสัยไหมว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งจะสามารถช่วยเศรษฐีที่ถูกลักพาตัวได้จริงหรือ ฝนตกหนักกลางตรอกมืดและเงามืดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ รอยแผลลึกบนหน้าของเขาไม่ใช่แค่บาดแผลแต่เป็นกุญแจที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล คืนนี้ทุกวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความหวาดกลัว คุณจะเห็นไหมว่าเด็กหญิงคนนี้จะกล้าเผชิญหน้ากับความมืดและชะตากรรมได้อย่างไร อย่ากระพริบตาเพราะทุกการตัดสินใจของเธอจะทำให้เรื่องราวพลิกผันจนคุณตกใจ เด็กหญิงตัวเล็กเดินเร่ร่อนตามตรอกแคบๆ กลิ่นขยะและควันรถทำให้เธอแสบจมูก เสียงฝีเท้าก้องสะท้อนจากกำแพงสูง สายตาของเธอจับภาพชายคนหนึ่งถูกมัดและตาเบิกโพลง หัวใจเธอเต้นแรงเมื่อเห็นรอยเลือดบนพื้น มือเล็กๆของเธอสั่นขณะพยายามช่วยปลดเชือก เสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบาและตื่นกลัว ความมืดรอบตัวทำให้ทุกเสียงดังขึ้นเป็น10 เท่า สายฝนเริ่มโปรยปรายลงบนศีรษะเธอ น้ำซึมผ่านเสื้อผ้าที่ขาดวิ่น เธอได้ยินเสียงหัวเราะเย็นชาและคำขู่แผ่วๆ สายตาของเธอปะทะกับรอยแผลเป็นลึกบนหน้าของเศรษฐี กลิ่นเหงื่อและเลือดผสมกันจนแทบจะทำให้เธออาเจียน เธอรู้สึกถึงความหวาดกลัวปนความมุ่งมั่น เมื่อมือเธอแตะเชือกอีกครั้งเสียงดังของบางอย่างทำให้เธอสะดุ้ง และทันใดนั้นเงามืดปรากฏขึ้นตรงมุมตึก เด็กหญิงกัดฟันแน่นมือต้องสั่นแต่หัวใจกลับมั่นคง เสียงฝีเท้าของผู้ลักพาตัวใกล้เข้ามาเรื่อยๆ รอยแผลบนใบหน้าของเศรษฐีสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย ทำให้เด็กหญิงรู้ว่าโชคชะตาของพวกเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล มือเล็กๆของเธอกำเชือกแน่นขึ้น และในจังหวะนั้นเงาทั้งหมดหยุดนิ่ง สายตาของเธอและของเขาประสานกัน ความเงียบรอบตัวก้องสะท้อนความหวาดกลัวและความคาดไม่ถึง เด็กหญิงยิ้มบางๆทั้งที่ใจยังเต้นแรง เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือเล็กๆของตัวเอง แม้รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีจะชวนให้สยอง แต่เธอก็รู้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ และทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแบบที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน เสียงลมหายใจหนักๆของทั้งคู่ก้องในความมืด แต่แล้วเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอหันไปมองด้วยตาเบิกโพลง และภาพที่เห็นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มือเล็กๆของเธอสั่นอีกครั้ง แต่ความกล้าหาญยังคงอยู่ และรอยแผลบนหน้าของเขากลับทำให้เธอรู้สึกถึงความหวังบางอย่าง สายฝนยังคงตกกระหน่ำ แสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหนา และทุกอย่างรอบตัวเธอก็เปลี่ยนเป็นเงาและแสง เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาอีกครั้ง เธอรู้สึกถึงลมหายใจร้อนๆบนต้นคอ และหัวใจเธอเต้นแรงกว่าที่เคย รอยแผลบนหน้าเขาเหมือนกำลังบอกอะไรบางอย่าง เด็กหญิงเข้าใจทันทีว่าชะตากรรมของเธอไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอกำเชือกแน่นขึ้นอีกครั้ง และสายตาของเขาก็จับจ้องเธอด้วยความขอบคุณ แต่ทันใดนั้นเงามืดที่อยู่ในมุมตึกเริ่มเคลื่อนไหว เสียงหัวใจเธอดังขึ้นในหู และทุกสิ่งรอบตัวเธอเริ่มสั่นสะเทือน เงามืดเคลื่อนเข้ามาใกล้ทีละก้าว ฝีเท้าดังก้องไปทั่วตรอกแคบ สายลมพัดแรงจนฝุ่นลอยเต็มอากาศ เด็กหญิงก้าวถอยเล็กน้อยแต่ยังคงยืนหยัด ความมืดบดบังใบหน้าแต่เธอเห็นเงาร่างสูงใหญ่ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีสะท้อนแสงไฟจากถนน เหมือนเป็นสัญญาณเตือนให้เธอระวัง กลิ่นเหงื่อและฝุ่นผงผสมกันจนแทบหายใจไม่ออก เสียงลมหายใจของเงามืดใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นสั่นสะท้านจากเส้นผมถึงปลายเท้า มือเล็กๆยังคงจับเชือกแน่นสุดแรง เศรษฐีพยักหน้าให้เธอด้วยความหวัง แต่สายตาของเงามืดเต็มไปด้วยความโกรธและอำมหิต เสียงหัวใจเธอดังขึ้นซ้ำๆ เหมือนกำลังทดสอบความกล้าของเธอในทุกวินาที ฝนเริ่มโปรยหนักขึ้นทำให้พื้นลื่นและเสียงฝีเท้าเงามืดก้องมากขึ้น เด็กหญิงก้มลงสังเกตเชือกเธอมีเวลาน้อยมาก เธอต้องตัดสินใจว่าจะปล่อยเขาหรือเผชิญหน้า เงามืดยกมือสูงพร้อมกับคำขู่เย็นชา เสียงหัวใจเด็กหญิงกระแทกหน้าอกแรงขึ้น รอยแผลบนใบหน้าของเศรษฐีดูเหมือนกระตุ้นให้เธอไม่ยอมแพ้ และทันใดนั้นเธอก็เห็นวัตถุบางอย่างใกล้เท้า มือเล็กๆของเธอคว้ามันอย่างรวดเร็ว ความมืดสั่นสะท้านราวกับรู้ว่าเธอกำลังต่อต้าน ฝนกระหน่ำลงมาทำให้ทุกอย่างเปียกโชก แต่ความกล้าหาญในใจเธอกลับแผ่กว้างขึ้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นพร้อมกับการเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว เด็กหญิงกระโดดเข้าหาเชือกอีกครั้ง เศรษฐีมองด้วยสายตาตื่นตระหนก รอยแผลบนใบหน้าของเขาเหมือนกำลังบอกเธอว่า อย่ายอมแพ้ เงามืดถอยไปเล็กน้อยแต่สายตายังคงจับจ้อง เด็กหญิงก้าวเข้าหาเขาอีกครั้ง ฝนซัดเข้าหน้าเธอทำให้เห็นแสงสะท้อนบนน้ำขังบนพื้น และทุกหยดน้ำเหมือนกระจกสะท้อนความหวาดกลัวและความกล้า เสียงฝีเท้าเงียบลงชั่วขณะ แต่แล้วก็กลับดังขึ้นอีกครั้งพร้อมลมหายใจหนัก เด็กหญิงเริ่มรู้สึกถึงความร้อนจากใจตัวเอง รอยแผลบนหน้าเขาเป็นสิ่งเตือนใจถึงความเข้มแข็ง และเธอเริ่มเข้าใจว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดเธอได้ มือเล็กๆของเธอกำเชือกแน่นกว่าเดิม หัวใจของเศรษฐีเต้นแรงสอดคล้องกับเธอ เงามืดเริ่มถอยกลับไปอีกครั้ง แต่เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่จบ สายฝนยังคงตกหนัก ความมืดยังคงครอบงำทุกมุม และความตึงเครียดก็ยังคงเพิ่มขึ้น เสียงลมหายใจสั้นๆดังอยู่รอบตัว เด็กหญิงก้าวเข้าหาเศรษฐี รอยแผลบนหน้าของเขายิ่งดูชัดขึ้นในแสงจันทร์ เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และทุกการตัดสินใจในคืนนี้จะเปลี่ยนโชคชะตาของเธอตลอดกาล เงามืดเริ่มส่งเสียงคำรามต่ำๆ ฝีเท้าของมันใกล้เข้ามาอีกครั้ง เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นสถานที่หลังคอ แต่หัวใจของเธอกลับเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รอยแผลบนหน้าของเขาเหมือนกำลังพูดกับเธอว่า ไปต่อ และทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวเงียบลง ฝนหยุดโปรย ความมืดยังคงปกคลุม แต่สายตาของเด็กหญิงและเศรษฐีจับจ้องกันแน่น รอยแผลนั้นเป็นทั้งเครื่องเตือนและแรงบันดาลใจ และเธอรู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจะเปลี่ยนชีวิตเธอตลอดกาล เสียงลมพัดแรงทำให้ใบไม้ปลิวว่อนเต็มตรอก เด็กหญิงยืนตัวแข็งเหงื่อผสมกับฝนที่เพิ่งหยุดตก เศรษฐีหายใจแรงแต่สายตายังคงจับจ้องเธอด้วยความไว้วางใจ รอยแผลบนหน้าเขาดูเหมือนแผนที่ที่บอกเรื่องราวของอดีต เงามืดเคลื่อนไหวอีกครั้งอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวที่มันเดินใกล้ทำให้พื้นสะท้อนเสียงดังตุบๆ เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นที่เล็ดลอดเข้ามาในกระดูก หัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกจากอก เธอก้าวเข้าไปใกล้เศรษฐีอีกครั้ง มือเล็กๆของเธอกำเชือกแน่น เศรษฐีพยักหน้าให้ด้วยสายตาเต็มความหวัง รอยแผลลึกบนหน้าเขายิ่งสะท้อนแสงจันทร์ทำให้เธอเห็นรายละเอียดทุกเส้น ฝีเท้าของเงามืดช้าลงเหมือนกำลังวางแผน เสียงลมหายใจดังใกล้ใบหูเธอ เด็กหญิงรู้สึกถึงความอับชื้นและกลิ่นเหงื่อ ทุกประสาทสัมผัสเธอเตือนให้ระวัง ทันใดนั้นเงามืดยกมือขึ้น เด็กหญิงสะดุ้งแต่ไม่ถอย แรงกล้าในใจเริ่มสั่นสะเทือนเป็นพลัง รอยแผลบนใบหน้าเศรษฐีสะท้อนแสงเหมือนกระตุ้นให้เธอทำสิ่งที่ถูกต้อง เงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ แต่เด็กหญิงดึงเชือกออกแรงสุดแรง เศรษฐีหลุดจากเชือกและพยุงตัวขึ้น เสียงหอบของเขาก้องสะท้อนในตรอกมืด รอยแผลบนหน้าทำให้เขาดูทรงพลังและอ่อนโยนไปพร้อมกัน เด็กหญิงพุ่งเข้าหาเศรษฐีและจับมือเขาแน่น ฝนหยดสุดท้ายบนพื้นสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย เงามืดหยุดก้าวชั่วคราวเหมือนประหลาดใจ หัวใจเด็กหญิงเต้นแรงจนร่างสั่น รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีเหมือนให้กำลังใจ สายตาของทั้งคู่ประสานกัน เด็กหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือเล็กๆของตัวเอง และความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจ เงามืดยืนเงียบเหมือนกำลังคิดแผนใหม่ แต่เด็กหญิงไม่ลังเลเธอก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง เศรษฐีพยุงตัวเธอและก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงลมหายใจสายลมและฝีเท้าถูกขยายเป็นความตึงเครียด รอยแผลบนหน้าของเขาเหมือนแสดงถึงอดีตและความเข้มแข็ง เด็กหญิงรู้ว่าตอนนี้เธอไม่ใช่เด็กที่อ่อนแออีกต่อไป เงามืดเริ่มเคลื่อนไหวช้าๆเด็กหญิงยืนตัวตรงมือยังจับเชือกแน่น ความมืดรอบตัวทำให้ทุกอย่างเหมือนหยุดชั่วขณะ รอยแผลบนหน้าเศรษฐีส่องประกายภายใต้แสงจันทร์ เหมือนเป็นสัญญาณของความหวังและการเอาตัวรอด หัวใจเธอกระแทกแรงในอก และความกล้าหาญเริ่มไหลเข้าทุกเส้นเลือด เด็กหญิงรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน สายฝนหยุดตกแต่เสียงฝีเท้ายังคงใกล้เข้ามา รอยแผลบนหน้าของเขาย้ำเตือนว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว และในวินาทีนั้นทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเงียบลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่เต็มตรอก เด็กหญิงและเศรษฐียังคงยืนตรง สายตาประสานกันเต็มความหวังและความกล้า รอยแผลบนหน้าของเขาและมือเล็กๆของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น และพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้ เงามืดเริ่มเคลื่อนเข้ามาอีกครั้งอย่างช้าๆ ฝีเท้าของมันดังชัดเจนในตรอกแคบ เด็กหญิงยืนตัวตรงหัวใจเต้นแรงจนแทบจะออกมา มือเล็กๆของเธอยังจับเชือกแน่นๆ เศรษฐีพยุงตัวให้เธอมั่นคง รอยแผลบนหน้าของเขาสะท้อนแสงจันทร์ราวกับมีชีวิต กลิ่นเหงื่อและฝุ่นผสมกันทำให้บรรยากาศอึดอัด ทุกเสียงรอบตัวถูกขยายให้ดังเกินจริง ฝนเริ่มตกเบาๆอีกครั้งทำให้พื้นลื่น เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นสถานที่หลังคอ เงามืดก้าวเข้ามาใกล้พร้อมเสียงคำรามต่ำๆ หัวใจเธอกระแทกแรงราวกับเตือนให้พร้อม เศรษฐีมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหวัง รอยแผลลึกบนใบหน้าเขาทำให้เด็กหญิงรู้สึกถึงความแข็งแกร่ง ทุกเสี้ยววินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด สายลมพัดแรงทำให้ฝุ่นผงและกลิ่นอับชื้นวนในอากาศ เด็กหญิงก้าวเข้าไปใกล้เศรษฐีอีกครั้ง มือของเธอสั่นแต่ความกล้าหาญเริ่มไหลเข้ามา เธอกำเชือกแน่นและเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ใกล้เข้ามา รอยแผลบนหน้าของเขาเป็นเหมือนแสงสว่างเล็กๆในความมืด เงามืดยกมือขึ้นสูง เด็กหญิงสะดุ้งแต่ไม่ถอย หัวใจเธอเต้นแรงและเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีสะท้อนแสงเหมือนกระตุ้นให้เธอไม่ยอมแพ้ ทันใดนั้นเงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ เด็กหญิงดึงเชือกออกแรงสุดแรง เศรษฐีหลุดจากเชือกและพยุงตัวขึ้น เสียงหอบดังสะท้อนในตรอกมืด รอยแผลบนหน้าของเขาทำให้เขาดูทรงพลังและเปราะบางไปพร้อมกัน เด็กหญิงพุ่งเข้าหาเศรษฐีและจับมือเขาแน่น ฝนโปรยสุดท้ายบนพื้นสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกาย เงามืดหยุดก้าวชั่วขณะเหมือนประหลาดใจ หัวใจเด็กหญิงเต้นแรงจนร่างสั่น รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีเหมือนให้กำลังใจ สายตาของทั้งคู่ประสานกัน เด็กหญิงรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือเล็กๆของตัวเอง ความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นภายในใจ เงามืดยืนเงียบเหมือนกำลังคิดแผนใหม่ แต่เด็กหญิงไม่ลังเลก้าวไปข้างหน้าอีกครั้ง เศรษฐีพยุงตัวเธอและก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงลมหายใจสายลมและฝีเท้าถูกขยายเป็นความตึงเครียด รอยแผลบนหน้าของเขาเหมือนแสดงถึงอดีตและความเข้มแข็ง เด็กหญิงรู้ว่าตอนนี้เธอไม่ใช่เด็กอ่อนแออีกต่อไป เงามืดเริ่มส่งเสียงคำรามต่ำๆ ฝีเท้าของมันใกล้เข้ามาอีกครั้ง เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นสถานที่หลังคอ แต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น รอยแผลบนหน้าของเขาเหมือนพูดว่า ไปต่อ และทันใดนั้นทุกสิ่งรอบตัวเหมือนหยุดลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่เต็มตรอก เด็กหญิงและเศรษฐียังคงยืนตรง สายตาประสานกันเต็มความหวังและความกล้า รอยแผลบนหน้าของเขาและมือเล็กๆของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ฝนเริ่มซาแสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหนา ทุกเงาบนพื้นสะท้อนความกลัวและความหวังไปพร้อมกัน เด็กหญิงรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่เคยรู้จัก รอยแผลบนหน้าเศรษฐีเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกสิ่งเปลี่ยนไปแล้ว และคืนนี้ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เงามืดย่อตัวต่ำเตรียมพุ่งเข้าหาอีกครั้ง เด็กหญิงมองเศรษฐีมือของเธอกำเชือกแน่น หัวใจทั้งคู่เต้นรัวเหมือนนาฬิกาทรายกำลังนับถอยหลัง รอยแผลบนหน้าเขาเหมือนแผนที่ของอดีตและอนาคต สายลมเย็นพัดผ่านทำให้ผมของเด็กหญิงปลิวพลิ้ว ฝีเท้าของเงามืดใกล้เข้ามาทุกที เด็กหญิงก้าวออกไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เศรษฐีสบตาเธอรอยแผลบนหน้าสะท้อนความหวัง และในวินาทีนั้นเธอรู้ว่าไม่มีทางถอยกลับ ทุกสิ่งกำลังจะเปลี่ยนชีวิตของเธอตลอดกาล เงามืดหยุดชั่วคราวสายตาจับจ้องเด็กหญิง หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก มือเล็กๆยังคงกำเชือกแน่นจนขาวโพลน รอยแผลบนหน้าเศรษฐีสะท้อนแสงจันทร์อย่างชัดเจน ฝนเริ่มโปรยปรายอีกครั้งทำให้พื้นลื่นและเปียกชื้น เด็กหญิงได้กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นเหงื่อของเงามืด ทุกเสียงรอบตัวเหมือนถูกขยายให้ดังเกินจริง และความมืดรอบตัวทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน เศรษฐีพยุงเธอเล็กน้อยแต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความหวัง รอยแผลบนหน้าของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าอดีตไม่สามารถทำลายความกล้าได้ เด็กหญิงรู้สึกถึงแรงในตัวเองที่ไม่เคยมีมาก่อน และลมหายใจของเธอก็เริ่มมั่นคงขึ้น เงามืดก้าวเข้ามาอีกครั้งฝีเท้าดังก้องทั่วตรอก เด็กหญิงกัดฟันแน่นและก้าวเข้าใกล้เศรษฐี สายลมพัดแรงจนผมปลิวไปปิดหน้าของเธอ แต่หัวใจเธอเต็มไปด้วยความกล้าและความมุ่งมั่น รอยแผลบนใบหน้าของเขาเหมือนกระตุ้นให้เธอไม่ยอมแพ้ เด็กหญิงยื่นมือไปจับเชือกที่หลุดออกจากเศรษฐี ฝีเท้าเงามืดช้าลงเล็กน้อยเหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ หัวใจเธอกระแทกแรงทุกวินาทีที่ผ่านไป เสียงฝนกระทบพื้นทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเงียบลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่เต็มตรอก เด็กหญิงและเศรษฐียังคงยืนตัวตรงสายตาประสานกันแน่น รอยแผลบนหน้าของเขาและมือของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าและความหวัง เงามืดย่อตัวต่ำเตรียมพุ่งเข้าหาอีกครั้ง เด็กหญิงรู้สึกถึงความเย็นสถานที่หลังคอ แต่เธอยังมั่นคงมือยังคงกำเชือกแน่น รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีสะท้อนแสงจันทร์ราวกับส่งกำลังใจให้เธอ เศรษฐีพยุงเธออีกครั้งและก้าวถอยหลังอย่างระมัดระวัง ทุกเสียงลมหายใจฝีเท้าและสายลมถูกขยายเป็นความตึงเครียด เด็กหญิงรู้ว่าตอนนี้ไม่มีทางถอยกลับ รอยแผลบนหน้าเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่าทุกการตัดสินใจในคืนนี้จะเปลี่ยนโชคชะตาของเธอตลอดกาล เงามืดพุ่งเข้ามาใกล้ เด็กหญิงดึงเชือกสุดแรงเศรษฐีหลุดจากการถูกมัด เสียงหอบและฝีเท้าดังสะท้อนในตรอกมืด รอยแผลบนหน้าของเขาทำให้เขาดูทั้งเข้มแข็งและเปราะบางไปพร้อมกัน เด็กหญิงจับมือเขาแน่นฝ่าความมืดและสายฝน สายตาของทั้งคู่ประสานกันเต็มไปด้วยความหวัง และในวินาทีนั้นพวกเขารู้ว่าไม่มีอะไรสามารถหยุดพวกเขาได้ รอยแผลบนหน้าของเขาเป็นทั้งเครื่องเตือนและแรงบันดาลใจ และชีวิตของเด็กหญิงกำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล เสียงฝีเท้าของเงามืดถอยห่างเล็กน้อย ฝนค่อยๆซาแสงจันทร์ส่องผ่านเมฆหนา เด็กหญิงรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไหลเข้าทุกเส้นเลือด หัวใจของทั้งคู่เต้นรัวเหมือนนาฬิกาทรายนับถอยหลัง รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีสะท้อนอดีตและอนาคตของพวกเขา เด็กหญิงก้าวออกไปข้างหน้าอย่างมั่นคง เศรษฐีจับมือเธอแน่น ความหวังเต็มสายตา และทันใดนั้นทุกอย่างรอบตัวเงียบลง แต่ความตึงเครียดยังคงอยู่เต็มตรอก สายฝนและความมืดไม่สามารถหยุดความกล้าและความหวังของพวกเขาได้ เด็กหญิงและเศรษฐียืนตรงสายตาประสานกันแน่น รอยแผลบนหน้าของเขาเป็นเครื่องเตือนใจว่า ชะตากรรมของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้ว และทุกการตัดสินใจที่เกิดขึ้นในคืนนี้จะกำหนดชีวิตของเธอตลอดกาล เมื่อเงามืดหายไปในความมืดของตรอก เด็กหญิงและเศรษฐียืนมองกันอย่างเหนื่อยล้าแต่ปลอดภัย ฝนหยุดตกแล้วแสงจันทร์ส่องสว่างเหนือพื้นเปียกชื้น รอยแผลบนหน้าของเศรษฐีสะท้อนแสงนวลเหมือนรอยยิ้มที่แท้จริง เด็กหญิงถอนหายใจลึกรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือเล็กๆของเธอ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจและความกล้า เศรษฐีพยักหน้าให้ด้วยสายตาอ่อนโยนและเต็มไปด้วยความขอบคุณ รอยแผลบนหน้าเขาไม่ใช่สิ่งที่ทำให้หวาดกลัวอีกต่อไปแต่เป็นเครื่องเตือนใจถึงความเข้มแข็ง พวกเขาเดินออกจากตรอกมืดสู่ถนนกว้าง เสียงฝีเท้าและลมที่สงบทำให้ความตึงเครียดค่อยๆจางหาย เด็กหญิงรู้ว่าชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป รอยแผลบนหน้าของเขาเป็นสัญลักษณ์ของความอดทนความหวังและการเริ่มต้นใหม่ เศรษฐีจับมือเธอแน่นและยิ้ม เด็กหญิงยิ้มตอบรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัย ทั้งสองก้าวเดินไปข้างหน้า พร้อมกับความเชื่อมั่นว่าแม้โลกจะมืดมิดเพียงใด ความกล้าและหัวใจที่เข้มแข็งจะนำพาพวกเขาไปสู่แสงสว่าง และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่เต็มไปด้วยความหวังและโอกาส